สวัสดีค่ะไปอิงแลนด์ค่ะสวัสดีสิปุสกันวันนี้ไปโรงเรียนกันนะคะ
<laughs>
รอพลค่ะ
อะไรนะคะ
รอพลค่ะ
รอเพื่อนค่ะอืม พอดีเดินมา เจอเพื่อน จะมาพอดี <laughs> ปกติเขาก็บางครั้งเขาก็ขี่รถ บางครั้งเขาก็ไอเดิน เพื่อนไงลูกครึ่งฟิลิปปินส์ สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุก ๆ คนค่ะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีเนาะพี่น้องค่ะ วันนี้ภารกิจของเราก็คือไปทำงานที่ฟาร์มจ้านั่นแหละผลดีนะคะ ข้อดีของการขับรถได้ที่ของทรายนี่ก็คือสามารถที่จะไปทำงานที่ฟาร์มได้หลังจากไปส่งลูกไปโรงเรียน ก็คือขับรถไปที่ฟาร์มไปทำงานพิเศษนะจ๊ะเนาะก็คือแต่ก่อนถ้าขับไม่ได้นี่ ก็คือ งานหายไปเลยหนึ่งวันเวลาฉันไปส่งลูกแล้วฉันก็ไม่มีรถไปแล้วฉันขับรถไม่ได้อย่างนี้ก็คือไม่รับงานไม่ได้จังสินะอาจารย์เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือฉันรับได้วันนี้ฉันรับงานได้แล้วก็แต่ว่าให้ไปส่งลูกก่อนประมาณนี้พี่น้องคะอากาศดีวันนี้วันที่อ่าสิบห้าเดือน ธันวาคมเนาะค่ะ สองพัน อ่า ยี่สิบเอ็ดเนาะบอกไว้ <laughs> ให้ให้รู้ว่าจะได้คิดสถานการณ์ถูกเนาะตกปกติแล้วเดือนธันวานี่จะหนาวมากๆแต่ปีนี้ บางวันหนาวบางวันไม่หนาวเนาะวันนี้อยู่ที่ตอนเช้าอยู่ที่เก้าองศาแค่นั้นเองก็คือกำลังชิวๆกำลังโอเคนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวขับรถไปประมาณสิบห้าสิบหกนาทีถึงฟาร์มเดี๋ยวเจอกันค่ะ
See that button in there?
Yeah.
No, that button. Put, put your finger on it with that. It's a safety thing. Put your finger on it, press it.
Press.
Uh, keep your finger on it. Now lift that right hand button up.
Yes.
Yeah, push up. Yeah. Stop. Now pull rest at net off. Now you might have to push it, put some more back in again.
Oh.
Yeah.
Okay.
Yeah, try now.
Huh?
Pull it off now. That's it, thank you. Well, that goes in that tub.
Bin.
Yeah, bin. Well done. You keep both hands, you see, so you don't get your hands stuck in there, because some people might sneak out, don't do that, you see.
Yeah. Uh, right. Okay.
Keeps that hand there.
All right. Okay. ไมเคิลควบคุมเครื่องตรงนั้นจ้ะ ไมเคิลเขาควบคุมเครื่องตรงนั้นนะพี่น้อง ให้มันส่ายหน้าส่ายหลังไหมจ๊ะ พี่น้องก้อนหนึ่งเหลืออยู่ประมาณนี้เนาะ ได้คอกหนึ่งจ้ะ เรียก bedding นะพี่น้องคะ ก็คือรองพื้นไม่ให้มันชื้นนะจ๊ะ ม้วนละคอกจ้ะ ก้อนละคอก อย่างที่เราทำไว้น่ะจ้ะสต็อก You missed this ไหมคุณ
I'll, I'll, I'll pull it all off there.
ทำในนั้นก็ได้จ้ะหรือจะกดตรงนี้ก็ได้ ทันสมัยพี่น้องค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมอีกค่ะพี่น้องคะ วันนี้ bedding ค่ะ ไม้เขาชอบอะไรที่เป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้องทำงานเสร็จต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย นั้นเป็นเครื่องกระจายฟางเนาะจ๊ะ จะต้องใช้ในนี้ก็ต้องเก็บตรงนี้ทุกครั้งเนาะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ งาน bedding เนาะค่ะ หรือว่างานรองพื้น เนาะพี่น้องคะ มันไม่มีผลอันตรายกับวัวนะคะเนาะบางคนเห็นปีที่แล้วบอกว่ามันจะไม่เข้าหูเข้าตาวัวบอกว่า ก็ไม่รู้แต่ว่าผลวิจัยมาแล้วเขาให้ขายให้ใช้งานได้อยู่ ก็คือไม่มีผลอะไรนะคะเขาใช้มานานแล้วเนาะพี่น้องคะ เสร็จเรียบร้อย สามคอก งานนี้ไม่ได้ทำทุกวันเนาะพี่น้องคะ งานนี้ก็จะทำประมาณเอ่อ สามสี่วันต่อครั้งจะสิเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นอยู่กับว่า คอกจะชื้นเนาะค่ะหมายถึงพื้นจะชื้นจะเปียก มากไหมนะคะเนาะแต่ตามปกติแล้วเขาจะทำประมาณ สามสี่วันหรือไม่ก็ห้าวันต่อครั้งหนึ่งประมาณนี้จ้ะ
There we go. That's a rare view. Marvellous.
What are you gonna do this for?
And put some more of them concrete panels there.
Okay.
I hope there's near them on running.
เอาข้าวออกเฉยๆค่ะ มันเป็น แต่ก่อนเอาขนข้าวเนาะ มันสกปรกนิดหน่อยก็ ทำความสะอาดแล้วก็จะมาตั้งอันนี้ นี่ ตัวนี้ค่ะ ตัวแยกไอ้ หรือกันลมของเขานี่เนาะ นี่ตัวแบบนี้จ้ะ จะเอาไปตั้งตรงนั้น เนาะ สักหน่อยเราก็จะทำคอก อ่า คอกแกะรอคลอด หรือว่าให้ลูกแกะอยู่ตรงนี้นะอาจารย์เนาะ เราก็จะคั่นไว้ตรงนี้ ถังน้ำมันอยู่ในนั้น
No, no, no. You no notice a minute.
<laughs> โอ้ นั่นใส่ก่อนบอกโอ้
Come on.
<laughs> คือเอาตัวพวกนี้ออกเนาะจ้ะ ไปวางที่ที่ทรายทำความสะอาดไว้นั่นจ้ะ เพราะว่าปกติแล้วตรงนี้จะไม่มีที่กั้นเนาะจะเป็นคอก ฝั่งนู้นแล้วก็คอกกลางแล้วก็คอกฝั่งนี้จ้ะเป็นสามคอก หมายถึงคอกให้แกะอยู่นะจ๊ะแกะที่รอออกลูกนู่นละ อีกประมาณ เดือนสองเดือนนู่นแหละจ้ะถึงจะย้ายเข้ามาเพราะเขาคลอดเดือนมีนานะจ๊ะ Yes good okay หมายว่ามันจะมีด้านหนึ่งกว้างด้านหนึ่งแคบกว่ากัน
Some of them are wider this side.
อันนี้ wider this side กว้างกว่าคือ wider ด้านนี้แคบ นี่เห็นบ่ นี่แคบกว่ากัน โอเค โอเค yes อู้ นี่ติดผนังด้านนี้จ้ะ โอเค ไม่ว่ากวดออกอีกว่าสันจ้า เมลี่ย่านเด้นี่พี่น้องก็พอใหม่ย่าน แล้วใส่บ่ย่าน ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วพี่น้องคะต้องไปรับน้องเมลีจากโรงเรียนแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะไม่ทันน้องนั่นละเสร็จแล้วแล้วไม้เขาก็จะขนไอ้พวกนี้น่าจะ ที่เหลือขนออกไปไว้ข้างนอกให้หมดจ้ะพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์ไปกลับบ้านก่อนค่ะวันนี้แล้วเจอกันใหม่ค่ะบายนี่จ้ะเหลืออยู่เท่านี้กับด้านนี้เนาะ ต้องขนออกไปให้หมดแล้วก็จะโล่งกว้างแล้วค่ะเอาไว้ให้อันนั้น ไว้ให้แกะ รอคลอดจ้ะพี่น้องคะ นี่จ้ะตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้า ตรงนี้ก็จะบังลม ก็จะอุ่นขึ้นนะจ๊ะเนาะ ดูด้านนู้นก็จะเป็นเอาไว้ให้แกะน้อย อยู่เวลาแกะออกเดี๋ยวคนไหนได้ดูวิดีโอก็จะเห็นนะจ๊ะเนาะในการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆจ้ะ